ครับ เรียกพี่ใช่ไหมน้อง
ค่ะพี่ทอง
ครับผม ทีนี้พ่อไปหลายวัน น้องอยู่กับใคร อยู่กับใคร น้องอยู่กับใคร
อยู่กับพี่ทองไงล่ะคะ
ครับ มีอะไรไม่สบายใจบอกพี่น้องนะ ไปเที่ยวไหนบอกพี่เลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
ครับผม พี่พร้อมเสมอ ยินดีจะช่วยเหลือเธอตลอดเวลานะน้องนะ
ค่ะพี่ทองค่ะ
ครับ เจ็บไข้ได้ป่วยบอกพี่ทองเลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
ครับผม กูตบตายโหงจ้า ครับผม ครับผม ไอ้ร้อยทอง มึงยังชอบครันกับเด็ก หัวไม่ชอบ ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยแกว่า กูจริงแต่พบเด็กเลยกูตกใจ กูวัวขาวปรี๊ดอย่างอีจีบเด็ก หอก็กองลุยแล้ว หอไม้คนเราอ่อนหรือแก่เราอย่ามาแลกันแต่สีผมแหละ แต่เลือดลมต้องพี่ทองสมบูรณ์ ใครได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่เสียหลักอะ เพราะพี่จะเน้นหนักที่เรื่องจึกจักปูนๆ นะ เพราะเรี่ยวแรงยังแข็งเหมือนปูนนะ ไอ้จะปูนๆ ให้ถึงตานี้ เออ ร้อยเพลงหน่อไม้ชอบกูกว่าพ่อได้จริงนะครับ และแค่วันนั้นใช้โทรศัพท์สองซิมเสียมัน ไม่รู้เปรตไหนโทรหานักหนาที่ได้ใช้สองซิม แต่กูได้ใช้สองซิม เพราะไม่เคยโทรหานะ ใช่ ลางทีนั่งว่างๆ ไม่ติดแหลงกับใคร กูกดจากซิมนู้นมาแหลงกับซิมนี้ อ๋อ <laughs> ไอ้แหลงกับใคร ดอกแหลงแต่กูนะ ว่าหรอ น้องกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ แล้วพี่กินหรือยังอะ
ว่ากินแล้วเหมือนเลย ที่จริงไม่นี่อดกันอยู่ตั้งสองซิมมันแหละ เออ นี่บอกเคยนะ นุกกันก็ต้องชอบจริงว่าป้าไปเลย
พี่ทองคะ
ครับผม
พี่ทองนี่หน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้พี่ทองอะ
เกิดวันเสาร์ครับ อ๋อ ยิ่งตามอายุจะเลยคือวันเสาร์
พี่ทองคะ
ครับ
พี่ทองไม่คิดจะแต่งงานบ้างเหรอคะ อยู่คนเดียวนานแล้วอะ
คิดเหมือนกันครับเนี่ย พี่ไปแล้ว ไปแลหมอแล้วที่สนามหลวง หมอว่าปีนี้พี่จะพบเนื้องอก พี่เป็นมะเร็งแล้ว ไปผ่าแล้วก่อนได้เนาะ เนื้อคู่อันนั้นนะ คือพี่ถ้าแต่งงานกับใครหมายความว่าบายบาย
เลยคะ
ครับ เพราะพี่ทองนี่ครอบครัวหาไม่ พี่ไม่มีอัณฑะ ไม่พันตาใช่มึง อัณฑะกันแหลดไข่นั่น อ๋อ อันเออ
พี่ทองคิดจะแต่งงานเมื่อไหร่อะคะ
นี่ครับ คิดว่าปลายปีนี้พี่ทองนี่แต่งงาน พี่ทองคิดไว้แล้วว่าจะโค่นยางสักแถวครับ
อะไรอะคะ
สละโสดครับ อย่าสละตกยางอ่อนกู ล้มสักต้นแล้วกูตีตายโหงแล้ว จริง
กูถามจริงๆ ไอ้ยอดทอง ชีวิตมึงนี่เคยได้เมียกับเขาบ้างหรือเปล่าเหรอ
ก็ได้ทีแล้วครับหม่อมพ่อ แต่ว่าเมียตายแล้วครับ
เมียมึงตายเหมือนกูเลย มึงอาภัพ
ครับ
เมียมึงอยู่ที่ไหน
เมียผมได้ผู้หญิงอยู่หน้าวัดหลวงพ่อเดชนะครับ
อยู่หน้าวัดเลยเหรอ
ครับ ตายแล้วไอ้ทองเมียมึงนะ เออ ไซได้ตาย กูเอาตายอีกอะ ไก่เท่าไหนเอาเมียตาย เจ้าว่าไก่เท่าอิด ไม่จำตายกับไก่เติบเลยเปรตเด้อ แต่ไซ คือกูอันทำไรกูเชื่อของโบราณ ใช่ไหม พอแต่งงานเสร็จนั้นกูถามพ่อท่านในวัดหลวงพ่อเดชนั่นแหละ เพราะเราอยู่หน้าวัดนี้ พ่อหลวงครับ เอาเมียนี่ของพ่อได้ตามตำราฤกษ์งามยามดี เออ พ่อท่านว่าฟังเสียงโพนเอาเถอะโยม โพนดังป่าได้แกเอาป่าหันแกว่าอัน อันนะ เห็นไอ้กูพอแต่งงานเสร็จ หัวรุ่งพอตุ้งก็ฉันเข้าหัวเช้ากันทีนึงอะ พอวันเที่ยงตุ้งตุ้งแล้วเที่ยงแล้วอะ ให้มึงกินเลยทีวันสองหนดู ไอ้วันสองหนมันอีตายอยู่คนหญิง ไอ้วันสองหนมันมาตายไหม แต่ดูพอย่างเข้าเดือน 11 ไปถึงดูหลากปลาดู เด็กในวัดมันตีรุ่งนั่น อ๋อ ตายโหงเลยเมียกู ตาย ตายแหละ อย่าว่าแต่เมียตาย กูก็นอนโรงพยาบาลหลายคืนนู้น เออ นุกอีตายบัวทอง ไอ้เรื่องเบลอพันนี้ไม่จบสิ้นในของเขาอัน แหมเบลอหลายสิ่งนี่เบลอคำว่าเบลอไอ้ทองนี้ มึงกับกูใจชอบตาได้ทองอย่าแหลง แต่กูรบเปล่าๆ หมาไม่แหลงกับไอ้โตแล้วมันแหลงกับหมาแหลงยาก แล้วไม่คบเลยกูกับไอ้โต มึงเกลียดได้ ต้องเกลียดหลายสิ่ง วันนี้ไปหลาด พากูไปหลาด ไปบอกแม่ค้าว่ากูลักหนมอะไรแต่เปรต กูลักหนมก็บ่ได้อะ ไม่รู้เห็นแม่ค้าว่าหนมทองหยิบ กันทองหยิบไม่ใช่มึงหยิบเลยก็หยิบไปละ นั่นนะแต่กูตุบไปตอนเดียวใจ เปรต ไอ้แก้วก็เหมือนลูกม่วงในสมาคมก็ขายไปถึงลักของเขา 3 โล ไม่ใช่กูลัก กูถามแล้วว่าม่วงไร แม่ค้าว่าม่วงแก้ว ก็กูหิ้วมาแล้ว ของกูล่ะ บ้าพอๆ กันนะ แต่แปลกๆ หลายสิ่ง ถ้าทำไรคนเราเรื่องฉ้อโกงเพื่อนกูไม่ปล้ำเลย ไอ้กายโตนี่รบกันบ่อย เออ
ทำไมชอบทะเลาะกันมากล่ะคะ
มันหลายสิ่งครับ คือมันหลายสิ่งแต่พี่ไม่ชอบ ผมแต่แรกขับรถสองแถวไว้พอได้โยแล้ว มึง เออ คนขึ้นนั่งเต็มทุกวันรถสองแถวกู แต่ใจเย็นหยุดแล้วไม่หยุดเพื่อไอ้เปรตโด เบียนไอ้เปรตโด กูขับรถสองแถว คนขึ้นนั่งเต็มแล้ว วันนั้นอีสิ้นเดือนกูจำได้วันที่ 31 ไอ้โตก็ไปขายลอตเตอรี่อยู่ข้างกูขับรถตรงนั้น ไปประกาศเปรตอยู่คนลงชาติที่วัด ประกาศเพื่อ ต่อเช้าออกครับ ต่อเช้าออก ไอ้โตว่า ยายหันมาไปกันอื่นว่า ฉันกันกล่าวฉันว่า เอาต่อเช้าตี 4 ออกแน่นอนครับ ต่อเช้าตี 4 ออกว่ะ คนลงชาติเต็มเปรต ไปประกาศบ้าอยู่ได้ แต่กูขายวันที่ 31 แต่กูบอกเพื่อวันนี้ออก กับต่อเช้านู่นนี่ออก เปรต เกลียดกว่า เพราะกูไม่อยากคบเลย มันเบียนหลายสิ่งหลายสิ่ง กูยังเตะอยู่ 3 ไร่ แกว่าเราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงแนวของท่านในหลวงแกว่า นั่นเนอะ ทำไร ขุดบ่อเลี้ยงหอยขมกู ขุดบ่อเลี้ยงหอยขม ทีนี้พอเลี้ยงหอยขมกัน พอขุดบ่อปล่อยหอยเรียบร้อยก็อยู่ได้ 3 วัน กูไปแลบ่อ ปรากฏว่าไอ้โตไปยกคอกเป็ดไว้ข้างบ่อหอยกูเลย พอครบ 3 เดือนกูลงงมแล ไม่หน่วยเดียวเลย ไปไหนไม่แก้ว มันเป็ดแดกหมดแล้ว เปรตไหมอะมึงแล ให้มาโทษเป็ดกูควายเดียวก็ไม่โต โอ้ย คมมึงอันนี้เบลอยืนเปรตอยู่ไม่บินเลยล่ะ รู้แล้วว่าเป็ดที่กินก็บินไม่พ้นเลยแหละ เนี่ยแกบินก็เลยนี่ตอนนี้ นี่แหละ นี่ ตายอ้อยไปเลี้ยมจุบมัน นั่น ตายอ้อยไปเลี้ยมจุบมัน ได้ตายเลยกับกู กูแทงตายโหงแล้ว ดอนแม่เอ้ย แม่แกตายหัวขาวพลีแต่ยังดอน มึงแหลงเกี่ยวแหละเรื่องกูหัวขาวนี่ปกติ กูแต่หัวขาวนี่ไม่ใช่หัวขาวเพราะแกนะ กูบอกรู้นะ ใช่อะ ต่อไชกูได้ ต่อไช เออ ไชนานแต่มา เพิ่งไช ไอ้ไหรไชก็ว่าต่อไชล่ะ ไอ้ไชบ่ได้อะ เพิ่งไช บ้าเลยต้อง มึงอะจำได้ไหมว่าไหรไช นี่หรือพรือจำไม่ได้เลย กูบอกว่าต่อไชล่ะ ไอ้ไชบ่ได้อะ เพิ่งไช อ๋อ มึงควรพ้นแล้วแกมากรุงเทพฯ ทิ้งบ้าพ้น บ้าแต่รวยไหรกันแน่ ผึ้งกับต่อจำเหมือนกันที ไอ้ไหรแต่จำไม่ได้กันน่ะ ก็ถามไอ้ไหรแต่ไชมึงหัวขาววัน ว่าต่อไชล่ะ แต่ไชบ่ได้อะ เพิ่งไช แหลงแต่แกกูไม่แหลงแล้ว คนบ้าครัน เปรตไหม ไอ้เปรตนั่นแต่ไม่รู้ความไร <laughs> ไอ้ย่าทอง มันถามกูว่าไชหัวขาว กูบอกว่าต่อไชอะ ต่อไชมึง เออ ไชนานใช่ไหม เพิ่งไช อ๋อ บ้าแล้วจริงเพื่อนกูจ้ะ นี่แหละกูบ้าเพื่อแกกูถามเลย ไอ้ไหรนี่แต่ไชมึงว่าต่อไชล่ะ โอ้ ไอ้ไชนานใช่ไหม เพิ่งไชฮะ ไม่แหลงแล้วกูกันบ้านนั้น ผมเปรตจริงไอ้โบเปรตนี่ไช รู้มารู้ความภาษาไทยแล้วว่าแต่เปรตกัน แลกเกี่ยว
อะไรอะทอง มึงดังเหี้ยอะไรนักหนาฮะ มึงดังเหี้ยอะไรอะฮะ
ไม่ครับพ่อยักษ์ครับ ไม่ครับ คือพอดีโบนี้มันว่าผมครับ
มันว่าอะไรมึงอะ
มันว่าผมหัวขาวครับ
แล้วทำไมอะ
ผมท้อใจครับ
เขาว่าแค่นี้มึงต้องท้อใจด้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่ท้อใจครับ คือต่อไช
ตัวต่อมันไชเหรอ
ครับ
มันไชนานหรือยังอะ
เพิ่งไชครับ
อ้าว แล้วอะไรไชกันแน่วะ
โอ้ บาดแม่แบวอยากแอบเป็นแม่แรกไปแล้วกูซอย